สวัสดีค่ะที่เมยาฟาร์มนะคะ วันนี้ที่10 10อย่าง11 11 พฤศจิกานะคะ ยายก็ไม่เจ็บขาแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วทั้งคอบวมแล้วก็ อะไรนะปากเท้าเปื่อยเนาะ โอ้ยจะมาขี่อย่างงี้เนาะยางมาเบิดมือไหม แล้วก็ ไป มา แล้วก็ไม่เจ็บขาแล้วนะคะ ไม่เจ็บขาแล้วนะคะ ก็จะเอาเข้าคอก ก็จะเอาเข้าบริเวณเลี้ยงค่ะ เอาเข้ายากนิดนึง เพราะว่า ไปยายไป ไปเข้าไป มันดื้อแหงไปเข้าไป เข้าไปบริเวณเลี้ยงไป ไปเข้าไปเข้าไป เข้าไป สูงสูงเข้าไปไหมเออโยงโยงเออ <laughs> เข้าไปแล้วนะคะ หย่านมเสร็จแล้วไม่มีนมแล้วนะคะ ลูกก็ <laughs> คิดถึงลูกมากนะคะ10 วันแล้วนะคะไม่เจอลูกนะคะ ลูกคิดถึงนะคะ เออลูกดม <laughs> แล้วลูกก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะเพราะว่า หย่านมหลายวันแล้วนะคะ จิ๋มก็แฉะแล้วนะคะ จิ๋มแฉะอันนี้ขี้แตกน่าจะท้องนะคะ ใส่แบงกัดไว้นะคะเป็น L แล้ว ยศ ไปออกไป ไป ไป ช่วงเช้าก็ไม่มีเสียงคำ beatbox นะคะก็จะถ่าย YouTube ได้อยู่นะคะ แต่ว่า <laughs> ดูโฟกัสกับน้องบีนะคะ F2 นะคะ บีบนมแล้วไม่มีนมอ่ะ10 วันแล้วนะคะ หย่านมนี่ก็10 วันก็ได้แล้ว7 วันก็ได้แล้วแต่เราอยากให้แน่ใจเราก็10 วันนะคะ ไม่มีนมแล้วนะคะ ลูกก็ไม่ให้ลูกกินนมแล้วยาเขาแล้ว ปีที่แล้วก็คือว่าหย่านมแล้วตัวผู้ก็หนีไปเนาะก็ขายไป ปีนี้หย่านมกลัวมันจะมาดูดยังไง หย่านมเสร็จขายไงแต่ปีนี้ คือหย่านมเสร็จก็เป็นตัวเมียเก็บไว้ L2 F2 แล้วก็ทำ L2 บาร์มันได้ F2 ตัวหนึ่งแล้วก็โอเคแล้วค่ะทีนี้เราก็จะทำ L2 ในท้องนะคะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าอันนี้ก็จะทำ F3 อันนี้ก็จะทำ F3 อันนี้ก็จะทำ F2 นะคะ น้องฟ้าอันนี้น้องฟ้าค่ะ118 MY 118 F1 อันนี้ MY 619 F2 ผอมมากเลย หย่านมไปหลายเดือนนั่นแหละ ปีหนึ่งแล้วนะคะ วัวตัวนี้จะปีหนึ่งแล้วแต่มันไม่ตัวใหญ่หรอกไม่เป็นไร เลี้ยงวัวตัวใหญ่ก็ไม่ต้องไปเลี้ยงหรอกไม่ได้ประกวด เลี้ยงเพื่อให้ทำลูกส่งต่อเฉยๆ อันนี้ก็รอเขาท้องแล้วค่ะ ผ่านไป 30 วันแล้ว 30-40 วันแล้ว อันนี้ก็เป็น F2 ค่ะ ดูไม่ยุบนะตัวเนี้ย พันธุกรรมพ่อโอเคอยู่นะ ลูกเฟอริสนะทิวเฟอริส 10/4 ค่ะ International Champion ไม่ใช่ Mustan Champion 2013 ค่ะ ไม่ดูดนมแล้วนะคะไปบีบนมยายแล้วเมื่อกี้ นมก็ไม่มีแล้วนะคะ หย่านมสำเร็จแล้วค่ะปีนี้ แต่กว่าจะหย่าได้ก็มีนา 9 เดือนนะ <laughs> 9 เดือน 8 เดือนกว่าๆ ตาถึงยอมหย่าให้เนาะ ปกติมันรักลูกมากอ่ะ มันก็ให้ลูกกินนมตลอด ถ้ามันยังไม่ท้องโตเนาะ เราก็ต้องจับหย่าประมาณ 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน แต่วัวไม่ได้ตัวใหญ่เนาะ ก็หย่าประมาณนี้ก็ถูกต้องแล้วแหละ ถ้าวัวเราตัวใหญ่เนาะ แล้วก็ควร เราก็หย่าเร็วๆเลยนะคะ ไม่ให้ลูกกินนมแล้วแหละ นะคะ ไม่ให้ลูกกินนมแล้วนะคะ ลูกก็ไม่สนใจนมแล้ว ปกติจะวิ่งใส่นมเลยนะคะ ถ้าวัน2วันนะ ถ้ามันยังหย่านมไม่สำเร็จนะคะ ก็ต้องหย่านมอะเนาะ ไม่หย่านมไม่ได้ เดี๋ยวแม่เขาจะได้มีแรงในการดูลูกตัวต่อไป แล้วทำลูกตัวต่อไปเนาะ อันนี้ถือว่าทำลูกได้ช้าอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้ซีเรียสอะไรในการทำธุรกิจหรือว่าอะไรเนาะ เราก็ทำเพื่อให้ได้วัวเนาะ เพื่อให้มันท้องต่อๆทุกท้อง แต่ห่างหน่อยก็ เราก็เลี้ยงไม่ค่อยดีมากอะนะ มันก็ประมาณนี้นะคะ ที่เมยาฟาร์ม นะคะ คุณผู้ชม นิ่งจังเลย เดี๋ยวไปปิดคอกก่อน คอกก็โรยปูนค่ะ กลัวปากเท้าเปื่อย แต่เราฉีดวัคซีนหมดแล้ว ไม่น่าจะปากเท้าเปื่อย แต่ก็กลัวอยู่เพราะว่ามันแฉะมากนะคะ ปีนี้มันแฉะมากดูเอาปูนขาวมาโรยแล้วก็ไม่ให้ทุกตัวเข้าไปนะคะ เข้าไปก็แฉะอีกนี่นะคะ จริงๆแล้วก็ปล่อยอย่างนี้แหละ ชาวบ้านนะเนาะ กลัวมันจะตากฝน ตากฝนอะไรขนาดอาบน้ำเขาก็ยังอาบให้มันเนาะ ฉันก็งงเนี่ย พูดกับคนแก่ก็ไม่เป็นไรให้ทำไปนะคะ เราไม่ได้ เดือดร้อนอะไร ทำยังไงก็ทำ แต่พอเรามีแรงเราก็อยากทำอะไรเราก็ค่อยมาทำเองนะคะ ถ้าเราทำงานประจำกันอยู่ ดีมากเลยไม่มีเสียงทำอิฐบล็อกนะฮะ น้อง619นี่ก็รอพฤษภานี้ก็ เดี๋ยว สักพักนี่ก็คงจะฉีดบำรุงอะ <laughs> ชอบผอมมากนะคะ มันก็เป็นสายวัวเล็กด้วยแหละ วัวไม่มีกระดูกอะ วัวไม่มีเนื้อ วัวคือสายไม่มีอะไรเลยอะค่ะ นอกจากน้ำนมดี เฉยๆนะคะ สายนี้ แล้วก็ดื้อด้วยนะคะ ดื้อคือไม่คุ้นเลย เพราะว่าเขาไม่ชอบการสวมสะพายที่สุด นะคะ เนี่ยค่ะน้องปาน น้องปานของเรา นางจะมีปานทั้งสองฝั่งนะคะ อุ๊ยเหมือนอีลีน่าอยู่นะ เป็นท้องขาวๆเนาะ ขาขาวๆ แต่ตัวแดงเข้ม แต่เป็นท้องขาวๆ ขาขาวๆ เหมือนอีลีน่า <laughs> เหมือน VL อีลีน่า ทางฝั่งอีลีน่า นางก็กลัวแม่มากนะคะ คุ้นนะตัวเนี้ย แต่ว่าพอสนสะพาย สายเนปจูนก็จะเป็นอย่างเงี้ยน้องปาน นะคะ กลัวมากนะคะ กลัวมากที่สุด กลัวแม่มาก จริงๆแล้วเป็นวัวเชื่องนะ เด็กๆก็ขึ้นได้เลยนะคะ แต่ว่าหลังจากสนสะพายก็ไม่เชื่องแล้ว ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่เขานะคะ ดังนะคะ ดังบาดเด้อ มันก็เป็นปากเท้าเปื่อยอยู่แหละ แต่ว่ามันได้รับวัคซีนไหมคะ มันก็เลยเป็นน้อยๆอ่ะ เป็นแค่แผลนิดหน่อย กินอาหารได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่เป็นไรนะคะ ไม่เจ็บขา มีแต่คุณยายที่เจ็บขามากหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เนปจูนก็รอท้องอยู่ รอท้องอยู่4ตัวค่ะ ปีนี้ รอบไล่ทุ่งก็คงจะเห็นนางท้องๆกันโยๆกันเนาะ แต่ไล่ทุ่งก็จะผอมหน่อย จะช่วงถึงมกรานี่ก็จะยังไม่ผอมหรอกค่ะ เพราะว่าหญ้าเยอะอยู่ แต่ช่วงกุมภามีนาเมษาพฤษภา4เดือนหลัง ที่ไล่ทุ่งเนี่ยก็ จะแบบผอมมากนะคะ เราก็จะไล่ทุ่งตอนธันวาเป็นต้นไป ธันวามกรากุมภานี่ยังไม่ผอมนะคะ มีนาเมษาพฤษภาเราจะไล่ทุ่งประมาณ6เดือนค่ะที่ฟาร์ม ตั้งแต่ธันวาถึงพฤษภาเลยค่ะ ไล่ทุ่ง6เดือนนะคะ ก็ มาเล่าประมาณนี้เป็นวันหยุดแล้วค่ะ ไม่ได้ทำงาน ก็คือเราหย่านมคุณยายไว้แล้วก็กลับไปทำงาน มันไม่สบายด้วยแหละก็เลยแยกออก ก็ถือโอกาสแยกออก ถ้าไม่สบายก็คงไม่ได้แยกออกนะ คงจะกินนมต่อนะคะคุณตา ช็อกแทบช็อก ก็หย่านมแล้วไม่สนใจนมแล้วนะคะ น้องโฟกัสก็ไม่สนใจนมคุณยายแล้ว คุณยาย110 น้องโฟกัสก็20/7เป็น F1 F1 เล็บดำอีกแล้ว F1 ส่ง F2 นะคะ F2 น่ารัก อุ้ยขาไม่ใหญ่หรอกนะ อกก็ไม่กว้าง ไม่ใหญ่หรอก ก็แค่เป็น F2 เฉยๆ ก็ รอนางส่ง F3 ต่อไปนะคะ ที่นี่ก็24บวกบวกบวกนะคะ ที่ทำ แต่ก่อนคือ36 พอเริ่มมาจับแล้วก็ประมาณ24บวกบวกถึงจะทำท้องได้นะคะ ฝากติดตามเมยาฟาร์มด้วยค่ะ มาอัปเดตให้ฟังนะคะ น้องโฟกัส น้องฟ้า น้องฟ้า น้องฝั่งนู้นตัวน้อยๆ น้องบีอ่ะอีก เดี๋ยวเล่าชื่อให้ฟังก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชม เดี๋ยวทุกคนที่เคยมาตามเราจะจำน้องๆไม่ได้ น้องบี นะคะ ลาไปแล้วค่ะ น้องบี นี่น้องบี 619 นะคะ 19 คือพ.ศ.เกิด 118 นะคะ F1 อันนี้ F2 อันนี้ F1 ค่ะ 118 กำลังทำท้องอยู่ รอตรวจท้อง อาจจะไม่ตรวจขี้เกียจ ปล่อยวางขี้เกียจ <laughs> อันนี้ก็น้องโฟกัส ลูกวัวนอกนะคะ อันนี้เป็นลูกไทยแหละ แต่เกิดใน เป็นวัวนอกแหละ แต่เกิดในไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นพ่อมันเป็นวัวพ่อมันญาติเป็นสายวัวนอกแหละ แต่พ่อเขาเกิดในไทย อันนี้ก็เป็นวัวที่คอกนะคะ ก็เลยเป็น F1 พ่อที่คอกก็เลยเป็น F1 อันนี้ก็ลูกทีโอเฟอริส 10/4 International Holstein Champion 2013 นะคะ ภูมิใจมากตัวนี้ ค่อนข้างที่จะออกแดงอยู่ แดงๆด่างๆอยู่ เพราะว่าแม่เขาเป็นด่างเนาะ พ่อเขาก็เป็นแดง ก็ได้ส่งประมาณนี้ก็โอเคแล้ว คุณยาย 10 นะคะ ก็ส่งลูก F2 แล้วนะคะขาดแต่ท้องนะ น้องหยกนะคะ ก็ท้องแล้วแหละ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ลาไปแล้วค่ะที่เมยาฟาร์ม สวัสดีค่ะ